เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่สิบแปด มิถุนายนสองห้าหกแปด เมื่อเบิ่งผลมือวันจันทร์กันก่อนพี่น้องเลขบนมันออกเจ็ด สี่สามเลขล่างก็คือเจ็ดเจ็ดได้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าดอกพี่น้องขอโทษขออภัยหลาย เข้าแตะเลขวิ่งเลขวิ่งเข้าเจ็ดอืม เข้าตัวร่องซ้ำ เข้าตัวร่องบ่ได้เข้าตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เข้าตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เข้าตัวร่อง อ่ะมาตามมาเบิ่งกันพี่น้อง ครับครูว่าเขาเขาตัวเลขวิ่ง วันพุธที่สิบแปด สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่งเลขวินนะพี่น้อง เลขวิน วิ่งลูดบนล่าง สี่ ห้า เน้นสี่ เน้นสี่เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง มักบ่พี่น้องหลักหนึ่งหลักเอ้ยหลักหา หลักหนึ่งว่าซาน แต่ก็ไปกลับคือเก่าเด้อพี่น้องหาเก้าเก้าหาหาศูนย์ศูนย์หาไปจังซี่ หรือว่าหาหนึ่งหนึ่งหา เพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักเนาะเฮาก็กลับตัวนำล่ะ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกคู่พี่น้องหกคู่ หกคู่บนล่างไปกลับ ก็สิมีเลขสามตัวอยู่สองคู่นะพี่น้อง เลขสามตัว หก สี่ หนึ่ง สาม ห้า ศูนย์ ส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง ส่วนตัวเน้นเนี่ยเน้น สี่หนึ่งเน้นทั้งติดสี่ติดห้าเลยพี่น้อง งวดนี้ มักทั้งสี่ทั้งห้า มักทั้งสี่ทั้งห้าเนาะพี่น้อง เน้นทั้งติดสี่ติดห้าล่ะ พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้วันที่สิบแปดมื้อแรกในสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาเพชรพารวย เลขวิ่งนี่คือสี่กับห้าเก้าศูนย์หนึ่งให้วิ่งสี่กับห้าเน้นสี่ บนล่างได้พี่น้อง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง เลขสามตัวแม่นหก สี่หนึ่งสาม ห้าศูนย์เน้นทั้งห้าศูนย์ แล้วก็สี่หนึ่งได้พี่น้องเน้นทั้งติดสี่ติดห้าแล้วเพราะว่ามักทั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเข้ามักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ถ้าว่ามักเข้ากับผ่านเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ ที่เขามาเบิ่งก็ขอให้โชค ขอให้มั่นๆกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม